วันนี้เนี่ยเราก็จะมาซ้อมกัน คือในวันนี้เราจะมา dry fire กัน การ dry fire เนี่ยก็คือการที่เราลั่นไกปืนโดยที่ปืนเนี่ยไม่มีลูก คือปืนปลอดภัย ก็คือขั้นแรกเราก็ต้องเช็คปืนก่อนว่าปืนเนี่ยไม่มีแม็กแล้วก็ไม่มีลูกค้าง แล้วก็ในแมกกาซีนก็เป็นแมกกาซีนเปล่า แต่ในที่นี้เราจะใส่ลูก dry ไว้ลูกหนึ่งเพื่อเวลาซ้อมนิดหน่อย ทีนี้จุดประสงค์ของการ dry fire เนี่ยก็คือเป็นการซ้อมเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยได้จดจำท่วงท่าต่างๆในการยิง ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์เวลาไปแข่งจริงเนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัติ หลายๆคนก็จะมีเทคนิคการซ้อมอะไรแตกต่างกันไป ทีนี้จะเล่าให้ฟังนิดหน่อยคร่าวๆว่าเราทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยคืออีกฝั่งหนึ่งของห้องอ่ะเราก็จะติดเป้ากระดาษเอาไว้ หรือจะเป็นใช้เป็นเทปกาวสักนิ้วหนึ่งก็ได้แปะไว้สัก สองสาม จุดเพื่อเป็นจุดเล็งอะไรแบบนี้ก็ส่วนใหญ่ที่จะทำก่อนเลยก็คือเริ่มจากขึ้นลำเข้า safe แล้วเราก็จะเริ่มจากท่า High Ready แบบนี้แหละ แล้วเราก็จะชี้ไปที่เป้าปลด safe แล้วก็วางศูนย์แล้วเหนี่ยวไกทำแบบเนี้ยได้เรื่อยๆ โดยที่เราก็ต้องโฟกัสด้วยว่าทุกอย่างมันถูกต้องก็คือตั้งแต่การ grip ปืน แล้วก็การวางศูนย์ แล้วก็การเหนี่ยวไกเนี่ยให้มันให้มันเป็นไปด้วย basic ที่ดีอะไรประมาณนี้ ทีนี้ต่อไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของการชักปืนออกจากซองบ้าง ชักปืนออกจากซอง ปลด safe วางศูนย์ แล้วก็เหนี่ยวไก คือทำทุกอย่างโดยที่เราไม่ไม่จำเป็นจะต้องเน้นให้เร็ว แต่ว่าเราเน้นให้ให้ทุกอย่างเนี่ยมันมันชัวร์ นอกจากนี้เราก็สามารถที่จะใส่การ transition เป้าได้เหมือนกัน อย่างเช่นว่าเราชักปืนออกมา ยิงเป้านี้เสร็จ แล้วเราก็หันไปเหนี่ยวเหนี่ยวไกที่เป้าอีกอันหนึ่งได้เหมือนกันอย่างนี้ ก็สามารถทำได้เรื่อยๆอีก แล้วเราก็อาจจะค่อยๆเพิ่มความเร็วทีละนิดก็ได้ แต่เราต้องโฟกัสด้วยว่าเราทำทุกอย่างถูกต้องหรือเปล่า คือมันไม่ใช่แค่ว่าเราชักปืนออกมาแล้วก็เหนี่ยวไกเฉยๆ คือเราก็ต้องดูสังเกตตัวเองด้วยว่าเราหยิบปืนออกมาจากซองคลิปปืนแล้วก็วางศูนย์ได้ตรงเป้าไหมแล้วค่อยเหนี่ยวไกอะไรประมาณนี้ ทีนี้มันก็จะมีให้ซ้อมอีกก็คือเป็นการเหมือนบรรจุแมกกาซีนแต่ยังไม่ขึ้นลำ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องซ้อมชักปืนออกมาขึ้นลำ แล้วก็จัดศูนย์วางศูนย์ให้ตรงเป้าแล้วก็เหนี่ยวไก ทำอย่างนี้ ทำได้เรื่อยๆ สังเกตตัวเองตลอดว่าเรา เรายิงเป้านี้เสร็จเราหันไปอีกเป้าหนึ่งเนี่ย เราทำทุกอย่างถูกต้องหรือเปล่า เราวางศูนย์ก่อนที่จะเหนี่ยวไกไหมอะไรแบบนี้ ไม่งั้นถ้าเราไปชักปืนออกมาเหนี่ยวไกทิ้งไปเปล่าๆเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ ทีนี้มันก็จะมีอีกก็คือ อ่าการชักปืนออกมาใส่แม็ก ขึ้นลำแล้วถึงค่อยยิง ตอนนี้เนี่ยเราก็จะต้องใช้ ลูก dry และ เพราะว่าถ้าใส่แม็กเปล่าเฉยๆเนี่ย สไลด์มันค้าง แล้วทีนี้มันมันไม่ครบ cycle เท่าไหร่ เหมือนเหมือนกันเริ่มจากช้าๆ ก็คือหยิบแม็กขึ้นมา พร้อมปืนใส่แม็ก ขึ้นลำแล้วก็ยิง ประมาณนี้ ก็ ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ ฝึกให้ชิน แล้วก็เหมือนเดิมก็คือทำไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถที่จะค่อยๆเพิ่มความเร็วตัวเองได้ทีละนิดทีละหน่อย นอกจากนี้เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของ การเปลี่ยนแม็กใช่ไหม เพราะว่าเราแข่งเนี่ยยังไงก็ต้องเปลี่ยนแม็ก เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเริ่มจาก ซองก็ได้ เราอาจจะเริ่มจาก High Ready อย่างนี้เลยก็ได้ ก็คือเราก็ชี้ไปยิงที่เป้าหนึ่งยิงเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนแม็ก หันไปยิงเป้าหนึ่งก็ได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็เหมือนกันทำซ้ำไปได้เรื่อยๆ นอกจากนี้นะเราก็สามารถที่จะ ผลักดันความเร็วของเราให้แบบมากขึ้นมากขึ้นได้เรื่อยๆเลยก็ได้ ทีนี้นอกจากจะเป็นการซ้อม dryfire ในเชิง การแข่งขันอะไรแบบนี้แล้วเนี่ย สำหรับคนที่ เป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าใครที่ใช้ซองอย่างเช่นลักษณะนี้เป็นซองทรงซาฟารีแลนด์อย่างนี้เนี่ยก็สามารถซ้อม dry fire ได้เหมือนกันก็คือ ให้ร่างกายเนี่ยมันได้ชินกับการที่แบบต้องชักปืนออกมาจากซองพวกนี้ ใน บางทีที่มันเกิดเหตุจำเป็นอะไร อย่างนี้เป็นต้น ก็สามารถซ้อมได้เหมือนกันจะเปลี่ยนแม็กอะไรก็ได้เหมือนกัน นอกจากอันนี้ จะเป็น บี บี กันก็ซ้อมได้ อย่างเช่นอันเนี้ยเป็นแม็ก ปืน บี บี กันซึ่ง เราก็ต้องแน่ใจด้วยว่าปืน บี บี กันของเราเนี่ยไม่มีลูกในในในปืนแล้วก็ในแม็กเนี่ยไม่มีลูกไม่มีแก๊สอยู่ แล้วก็สามารถซ้อม dry fire ได้เหมือนกันก็จบไปประมาณนี้ทีนี้ใครมีอะไรอยากจะสอบถามเกี่ยวกับกีฬานี้หรืออุปกรณ์อะไรต่างๆก็สอบถามเข้ามาได้หรือจะสอบถามเข้าไปที่ชลบุรีแอร์ซอฟก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยว คราวหน้ามีอะไรก็มาเจอกัน